จ้ะ รับเข้าอีกใบจ้ะ นี่มาดูกัน จริงๆเราเปิดดูแล้วแหละนะครับ เราเปิดพร้อมเจ้าของเขาเลยนะครับ ใบเนี้ย ส่วนตัวเราจะบอกว่าโคตรสวย เพราะเราชอบมันไง มันคือนะครับ Shark Race R Pro จี พี นะครับ เป็นสปาร์ตันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป็น Zarco นะครับโทษทีโทษที ติดปากไปหน่อย โอเคอ่ะดูนี่ ดูกราฟฟิตี้ของเขาดิ เฮ้ย Zarco ทำหมวกหล่อขนาดนี้เลยเหรอ Zarco gen แรกออกมาเป็นสีออกแนว grey นะครับ แต่ว่าใบนี้ครับ เป็น full color มาเลยนะครับ ขาดแค่สีเดียวคือสีเขียว นอกนั้นมาเต็มนะครับ โคตรสวย ส่วนตัวผมผมชอบนะครับ ผมให้สวยนะครับ ใบนี้ก็มาทำโปรแกรม Ceramic Coating ครับ เป็นหมวกมือหนึ่งศูนย์โลนะครับ เพิ่งถอยมาก็มาหาเราเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจนะ ตอนนี้นะครับ ใบนี้จะไม่มีการรื้อ นวมออกนะครับ แต่ต้องขออนุญาตนะ ถอด shield นะครับ แล้วก็กลไก shield ตัวนี้เราจำเป็นที่จะต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าในการ พี ซี เอส ครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ถึงนะครับ mouth guard นะครับ อ่ามาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถอด shield ให้ดูก่อน มันจะมีล็อกมันอยู่นะ shield ของ Shark นะ อย่าไปยื้อมันนะ ถ้ามันไม่ออกคือไม่ออก ไม่ออกคือหา position มันจนกว่ามันจะได้ ข้างในมันจะเป็นหมุดที่เป็นวงรีนะครับ แล้วไอ้ตัววงรีนี้ถ้าเข้าล็อกปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมา เพราะว่าใต้นี้มันจะมีสปริงอยู่นะครับ เหมือนข้างเมื่อกี้นี้นะครับ ทำไมไม่ออกจริงครับ ไขน็อตออกครับ หกเหลี่ยมตัวหนึ่งจบ อ่ะ เนี่ยคือออกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราสามารถดึง shield ออกมาได้แล้ว ดึงงี้นะ ดึงทีละข้างครับ มันดึงสองข้างไม่ได้นะ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะ อ่า โอเค ปึ๊บ ออกเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ น็อตตัวนี้เราไขออก ทีนี้พามาดูตรงนี้ มีสปอยเลอร์ใช่ไหม ดูนะ ในการวางเนี่ย มันจะวางยากกว่า อื่นๆแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย อืม ออกแล้ว อ่า ลองดูกลไกของ mouth guard เขาครับ กลไก mouth guard เขาอ่ะ มันจะไม่ได้ดึงออกเหมือนอะไร มันจะไม่ใช่โยกแล้วดึงออก มันจะต้องเลื่อนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งดูตามดูตามรอยเนี้ยครับ มันก็จะถอดได้โอเคกว่านะครับ อ๋อใบนี้มีสติกเกอร์อะไร มีไซส์ มีป้ายมอกใช่ไหมครับ อืม โอเค ทำความสะอาดด้วยการฉีดเช็ดครับ แล้วก็ ปรับผิวได้เลยนะครับ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเรารื้อชุดนี้เสร็จ ปรับผิวกันเลยดีกว่า ครับผม หมวกใหม่อะครับ มันไม่จำเป็นต้องไป อะไรเขาเยอะ หรือไปขยี้อะไรเขาเยอะ อืม ประมาณนี้ ฉีดก็ไม่ได้ฉีดลงชิ้นงานนะครับ พยายามหมวกใหม่นะ อย่าไปสร้างรอยให้เขาเพิ่ม เพราะว่ารอยที่มันเกิดขึ้นนะครับ บางทีเป็นการ มันเกิดจากการปัดกวาดเช็ดถูทั่วไปตาม หน้าร้านต่างๆครับ ของของผมเองก็เป็นนะครับ ของผมเองก็เป็น แต่ผมจะแยกผ้าใช้ครับผ้าจะไม่ใช้รวม อันไหนคือใช้กับชิว อันไหนคือใช้กับสี จริงๆ จริงๆ เท่านี้คือพอแล้วนะครับ แต่ว่าก็ขออีกหน่อย ขอผ้าสีเทาที มีไหม ยูยูรู้สึกพี่พับตรงนั้นมั้ง ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย โอเค ไอตัวนี้คือบอกว่าเสียบแว่นนะครับ เป็นหมวกมือหนึ่ง เดี๋ยวเราเสียบกลับไปให้กับเจ้าของเขานะครับ ขออนุญาตแกะออกก่อนนะ เพราะมันจะนั่นนะ จริงๆเท่านี้พอละ เนี่ย เช็ดตัวเนี้ย เรากำลังจะเตรียมผิวเนาะ เพราะฉะนั้นครับ เคมีที่ใช้ก็ให้มันเป็นเคมีที่มากกว่าเลเวลเจ็ดก็ได้ ใช้ของพูโตไลเฮลเมตตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นะ มันหนืดๆ มันจะไม่เหนียว เอ้ย มันจะไม่ลื่นนะครับ มันจะไม่ลื่น มันจะไม่มีอะไรเกาะพอละนะครับ อย่าพยายามไปเอาอะไรไปย้ำมันมากครับ ตรงนี้สร้างริ้วรอยได้นะครับ ด้วยตัวหมวกครับ มันอาจจะมีแลกเกอร์เยอะแต่นิ่มหรือเปล่า อันนี้คือไม่รู้ แต่ว่าเดาว่าน่าจะใช่นะครับ โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันครับผม มาปรับผิวกันครับ ตั้งต้นตั้งแต่การ calibrate ก่อน ดูก่อนว่าเขาชอบอะไร แล้วเขาไม่ได้ชอบอะไรนะครับ เคมีที่ใช้ก็จะเป็น Cut Max ครับ ศูนย์สี่ศูนย์หก ครับ Lupes Rotary Lupes Pure Uno Pure แล้วก็ Uno Protect ทีนี้ครับในโปรแกรมอะครับจะต้องใช้เคมีอยู่ T step แต่เรายังไม่รู้เนาะ มันจึงต้อง calibrate test spot กับ calibrate ครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรานะครับ เอ่อ machine ที่ใช้เขาก็จะเป็น iBit Nano ของ Lupes ครับ แล้วก็ แอล เอช อาร์ เจ็ดสิบห้า อี ครับ Mini Police ของ Mac ชัยนะครับ ฟองน้ำก็เหมือนกันดูเนาะหนักกลางละเอียดนะครับ ผ้าที่ใช้เราก็แยกใช้ครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆ calibrate กันครับ เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Shark Race R Pro จี พี ใบนี้เป็นหมวกของนักแข่งที่ชื่อว่า Zarco นะครับ จบสวยๆ เข้ามาทำโปรแกรม Cystal Dimension ครับ โปรแกรมนี้จะใช้เซรามิกอันดับสองของโลกนะครับ Visor จะต้องแยกเคลือบด้วยเคมีเฉพาะสำหรับกระจกสำหรับ visor โดยเฉพาะนะครับ และนอกนั้นนะครับก็จะเป็น ceramic coat นะครับ เสร็จแล้ว ชิ้นดำ ชิ้นดำจะได้แก่ยางพวกนี้พวกนี้กลไกพวกนี้จะต้องใช้ trim นะครับ จะเหมาะสุดนะครับ ใส ใสมาก ใสมาก ดีมากนะครับ แล้วจริงๆเลยในโปรแกรมนี้จะต้อง ceramic coat แค่เพียงรอบเดียวแต่ใบนี้ครับ อยากทำให้เพราะว่าด้วยความที่เขามีสีสันเยอะครับ มันเป็น colorful อะเนาะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะใส่อะไรเพิ่มไปให้เขาอีกหน่อยนะครับ ฝั่งนี้เป็นกับฝั่งแสงธรรมชาติเนาะอืมเราเลยเอา Candy Gloss ลงให้เขาอีกหนึ่งรอบเพิ่มเติมให้ครับ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมันแล้วแต่งานนะ แล้วแต่เคส by เคสนะ ถ้าหมวกเป็นแบบนี้มาเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพูดตรงนะ ลูกค้าท่านนี้คือน่ารักมากนะครับ ก็เลย มีความ อยากทำให้แกนะครับ มาไกลด้วยแหละ แกมาไกลด้วยแหละครับ อะไรแถมได้เราแถมให้นะครับ อืม เซรามิกตัวนี้ครับ มันมีความหนา มันมีความแข็ง และมันมีความใสอยู่ในตัว ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี แต่บางทีการผสมอะไรการ mix อะไรลงไปอะครับ มันอาจจะช่วยในเรื่องของ ความฉ่ำที่มากขึ้นนะครับ สีสันที่ให้ได้มากกว่าเซรามิกบางตัวนะครับ Price to pay อะครับ มันจะต้องแล้วแต่หน้างาน และไม่ได้เป็นอย่างนี้ในทุกๆเคสนะ ผมบอกก่อนนะ ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ลูกค้าอย่ายึดเป็นมาตรฐานนะครับ เพราะว่า บางอย่างที่ทำเพิ่มเติมลงไปมันมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าเราเองไม่ได้เลือกที่จะคิดค่าใช้จ่ายกับลูกค้าครับ แค่นั้นเองนะใบนี้เป็นหมวกมือหนึ่งด้วยนะครับ visor เราเคลือบให้สองอันนะครับ เราไม่ได้เคลือบให้อันเดียวนะ เพราะว่า visor เขามีมาสองตัวนะครับ เหลี่ยมคมร่องลึก ชัดมากนะครับ มันชัดมาก ดูสิ ดูสิ อืม งั้นเจ้า Shark Race R Pro จี พี ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ